รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
คุณนี่ทำดีมากเลยแล้วคุณก้องปิยะทำอย่างนี้ออกกันให้ระดับโลกนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟสมองหาใครคะ
ก็คุณก้องปิยะไง
ก้องปิยะ
เออ
ก้องปิยะไม่ได้มาค่ะมาแต่พี่ก้องปัตตภีค่ะ
แล้วงานของเราจะออกมายังไงล่ะ organize มันต้องก้องปิยะ
แหม ค่าตัว สองพันห้าร้อย หน้าไหนมันจะมาล่ะคะ
อืมก่อนหน้านี้ยังไงเลยครับ
เออ
ครับผม
คุณก้องปัตตภีครับ
ครับผม
แล้วรูปแบบงานของเราคุณทำยังไงครับ
อ่าผมก็ต้องถามคุณก่อนนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นหรือว่าลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นกลุ่มไหนกันนะครับต้องทราบรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ
ผมขอบอกคุณก้องปัตตภีเลยนะครับว่ายาสีฟันเฟสมินของเราเนี่ยเหมาะกับทุกกลุ่มครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเฟสมินเนี่ยนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติรสชาติไม่เฟื่อนเหมือนยาสีฟันสมุนไพรทั่วไปแปรงเมื่อไหร่ก็รู้สึกเย็นสดชื่นและแปรงแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากด้วยนะคะ
ใช่ครับลดกลิ่นปากลดคราบหินปูนชากาแฟลดการสะสมของแบคทีเรียช่วยให้ฟันขาวสะอาดป้องกันฟันผุครับ
ค่ะสามารถหาซื้อเฟสมินได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณนะคะหรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟสมินฟรีไฟดอท คอม เพจ เฟสมิน แล้วก็ ไลน์ แอท เฟสมิน ค่ะ
หรือโทรเข้าไปที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง จะมีทีมงานคอยให้คำแนะนำเพิ่มเติมครับ
ใช่มาใช้เฟสมินกันนะคะเพราะชีวิตมีไว้ให้สดชื่น
อืมงั้นผมพอจะดูออกแล้วนะฮะว่าอีเวนต์เฟสมิทเนี่ย
ค่ะ
ควรจะเป็นอะไรแล้วก็เหมาะกับโชว์อะไร
เป็นอะไรดีอ่ะ
ครับผม
นะครับ
อะไรหมอล่ะคะพี่ก้อง
อ่าเป็นศิลปะการแสดงร่วมสมัยครับ
อุ้ยเหรอคะ
อืม
ครับผม
ร่วมสมัยร่วมสมัยยังไงครับ
พูดแล้วก็ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ไปพบกับพวกเขาเลยครับ
ไหน
นี่แหละครับนี่คือตลกร่วมสมัยครับ
อุ้ย เออคุณก้องครับ อย่าบอกนะครับว่าจะเอาพวกนี้มาลำแก้บนในงานอีเวนต์นะครับ
เฮ้ย คุณพูดอย่างนั้นได้ยังไงฮะ
อ้าว
นี่เขาเป็นนักแสดงมืออาชีพเลยนะครับแต่เขาทำงานแบบร่วมสมัย
ใช่ใช่อ๋อ ร่วมสมัยก็คือสมัยเก่าสมัยโบราณ
ก็ผสมกับสมัยใหม่ได้
อ๋อ
ครับผมเอาพูดแล้วไม่เห็นภาพ
ครับ
อ่ะจัดให้เขาดูเป็นขวัญตาสักชุดครับ
เพลงเกี่ยวข้าว
เพลงเกี่ยวข้าว
อ่า
ครับ
เออเงอเออเงอเชอเงอเงอ
อันนี้
เชอเงอเงย
ครับ
เอ้าเดี๋ยว อ้าวช่วยกันหน่อยสิครับ
ให้ผมช่วยอะครับ
เพลงเนี่ยมันต้องมีลูกคู่ครับ
แล้วแล้วมันต้องรับร้องยังไงอะครับ
เออเงอเออเงอเชอเงอเงอเชอเงอเงอลูกคู่ก็รับเฮ เอาเฮ เฮ
เอาเฮ
ใช่
เฮเอาเฮเฮโอ้
อ่า
สบายเลยครับ <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยผมได้ครับเฮเอาเฮเฮ
อ่า อ่า
อ่า
ได้ครับ
ช่วยหน่อยนะคะ
ครับผม
เออเงอเออเงอเชอเงอเงอละเชอเงอเง
เฮ
ย
เอาเฮเฮ
คำพระท่านว่านานาจิตตังครับ
เฮ เอาเฮเฮ
คำพระท่านว่านานาจิตตังครับเออได้
เฮ เอาเฮเฮ
คำพระท่านว่านานาจิตตังครับจะโอ้
เฮ
ย โอ้ยมันจะมันเฮมันชุมไป
โอเคมันชุบไปก็คุณบอกให้ผมรับเฮเอาเฮเฮครับ
เอาเฮเดียว
เฮเดียว
เออ
แล้วคุณก็ไม่บอกผมตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ
โอ้โหผมจะได้ร้องต่อได้
ได้ครับ
เออเงอเออเงอเจ้าเงอเงอและเจ้าเงอเง
เฮ
ย ครับ
โอ้
โอ้
ย
ย
อือหือ
อันนี้มันก็เฮเดียวเกินไป
อ้าวก็คุณบอกผมเฮเดียวผมก็เฮเดียวแล้วไงครับ
เฮเดียวมาถึงเฮ เอาเฮเฮนี่เรียกว่าเดียว
อ่า
อ่า
โอ้ก็ไอเฮเนี่ยร้องไม่ได้เลยหรือไง
อืม เฮผมได้ครับแต่ว่าเอายังไงล่ะครับ
ไอเฮเนี่ยเป็นหน้าที่ของแก
ครับ
อ่า
อ่าแล้วฉันฉันร้องเนื้อแล้วกัน
อ่า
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 ผมก็ร้องแค่เฮ
อ่า
เอาเฮเฮ
ใช่
อ่า
ครับผม
อ๋ออ๋อแล้วเราจะร้องก่อนอะไร
เออเงอ อ่าเนี่ยมันพูดอะไรอ่ะ
เราจะร้องก่อนอะไร
เขามากับคุณ
เอาก่อนอะไร
ก่อนอะไร
คำพระท่านว่านานาจิตตังหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันก็นะสิเฮ
อ๋อกรลีอ้าได้สิ
ก็ลี ก็ต้องลงลีแกเป็นคนลง
อ้า อ้า
เออเงอเออเงอ
นี่เราจะต้องต่อตอนไหนต้องต่อตอนไหน
อ่ะต่อ ฉันฉันต่อปุ๊บแกแกร้องฉันร้องแล้วแกลง
อ้า อ้า
อ่า
อ้าใช่อย่าพี่ร้องอ้าอาจารย์ขึ้นเราจะลงใช่ไหมอ่ะ
สองคนละสองเที่ยวอ่า เออเงอเออ
แล้วต้องรับต้องรับลีอย่างเดียวนะลีอย่างเดียว
เออลีต้องต้องลีก่อนลีก็ต้องเดินลีลีตลอดไหลก็ไหลตลอดอ่า
อ้า อ้าเดินลีลีตลอดเลยลีตลอดเออแล้วต้องกี่คำต้องกี่คำต้องเอากี่คำ
เออเงอเออ เดี๋ยว เออเดี๋ยวผมขอไปปรึกษามุกกันก่อนนะครับอีนี่เขาไม่เข้าใจครับ
ได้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  ได้ได้
ไปไปก่อนเลย
โอ้ ย
เออเงอเออเงอเจอเงอเงอเจอเงอ
เฮ้
เอาเฮ้เฮ้
เอาเฮ้เฮ้คำพระท่านว่านานาจิตตั้งหลายคนหลายอย่างไม่เหมือนกันนะสิเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ตัวฉันชอบกิน
ตัวฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ชอบดูซีรีส์
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ฉันชอบเหล้าขาว
ฉันชอบเหล้าโลง
ชอบแม่ของ
ฉันชอบรีเจนซี่
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ฉันชอบเล่นม้า
ฉันชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทงหวย
ฉันชอบแทง
ร้องเอ้าอย่าขำสิฉันชอบเล่นม้า
ฉันชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทงหวย
ฉันชอบแทงลอตเตอรี่
เออเฮ
เอาเฮ้เฮ้
ฉันชอบกุ้งนาง
ฉันชอบกุ้งฝอย
ฉันชอบกินหอย
ฉันชอบกิน
แล้วเขาหัวเราะอะไรของเขาอีกแล้วครับ
อะไรอีกอะ โอ้ย
ไม่เอากินอย่างอื่นได้ไหม
เอากินอย่างอื่น
กินอย่างอื่นของของทะเลแสลง
เออเฮ เอาเฮเฮ เอาเฮเฮฉันชอบกินเป็ด
ฉันชอบกินไก่
ฉันชอบกินไข่
ฉันชอบกิน
โอ้ย อะไรของคุณเนี่ย
เป็นไงครับ
เป็นไงฮะถูกใจถูกอกถูกใจ
เออพี่ก้องพี่ก้องแบบแบบนี้หนูไม่ชอบเลยอ่ะมีแบบตลกสมัยใหม่ไหมอะคะ
เอาแบบเป็นสมัยใหม่
ใช่ค่ะ
ล้วนๆเลย
ล้วนๆเลย
ร่วมสมัยอย่างนี้ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
จัดให้เดี๋ยวนี้ครับตลกสมัยใหม่ครับ
โยโยโยรถเบนซ์บีเอ็มลัมโบกินี่แมคลาเรนไคเยนปอร์เช่เฟอร์รารี่โลตัสโตโยต้าซูเปอร์ออดี้เล็กซัสเวลไฟเอาผาดแคมรี่ฮอนด้านิสสันโตโยต้าและมิตซูรถเก่งรถหรูก็มาดิครับพี่ผมผ่านมาหมดรถคนเดียวกับรถดักรถดักกับรถถังเอาไว้ก่อนไว้เพ่
โยโย
โย
โอ๊ยโอ๊ยทำไมเพลงแรปต้องร้องโยโย่ตลอดเวลาเลยอะคะ
อ๋อเพลงแล้วมันต้องโยโย่ถ้าเกิดร้องเชียบเชียบมันจะกลายเป็นเพลงเรือ ถ้าไม่เชื่อถามนี่ได้เลยครับคุณโย่งครับ คุณโย่งคุณโย่งมาร้องเพลงเรือให้เด็กมันฟังหน่อยครับ
โอ้โหตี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 อยู่ๆก็ส่งมาตกใจเลยนะ ตกใจนึกไม่ออกนะนึกไม่ออก
ไม่ได้นะ
ตกใจ
ไม่ได้ระดับคุณโย่งโก้งโค้งเก่า
โอ้โห
ถ้าร้องเพลงเรือให้เด็กฟังไม่ได้นี่อายเด็กนะ
อายเด็ก
เดี๋ยวดูคุณโย่ง
เพลงเรือใช่ไหมเพลงเรืออ๋อได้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 
ฟังเพลงเรือครับ
มา
โชว์เลยเพลงเรือ
แม่โมโหใครมาหรือเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลา
เดี๋ยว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 ร้องเพลงอะไรอ่ะ
อ่ะเพลงเรือ
เพลงเรือที่ไหนเล่าไอ้นี่มันเพลงตังเกของพงเทพเขา
เอ้าแล้วตังเก ตังเกก็เรือหรือเปล่าล่ะ แล้วตังเกบ้านแกเป็นรถเหรอ
ถูกครับคุณโย่งก้องของเก่าเรือตังเก
เย้
สุดยอดครับพี่
โย่
เดี๋ยวนะครับคุณก้องครับ
ครับ
ตลกมันไม่ใช่แบบนี้ดิครับตลกที่ผมคุ้นเคยเนี่ยมันต้องโบ๊ะบะเออมีตีหัวมีตัวปูตัวชงตัวตบพวกนี้ครับ
ใช่ใช่
โอ๊ยขอโทษนะอย่ารู้มากเลยแหมตัวปูตัวชงตัวตบเมื่อกี้คุณเฮ่ยังไม่คมเลยนี่
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมพูดเองตัวปูตัวชงตัวตบ
ก็ไม่มีแหละครับผมอยากดูแบบนั้นครับ
ถ้าอยากดูแบบนี้แล้วก็ ขอเสนอแบบ masterpiece เลยครับ เอาแบบ masterpiece เลย พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านจะได้ยิ้มและหัวเราะสนุกสนานไปกับทีมงานตลก ที่จะเป็น masterpiece ของงานในวันนี้ สามวันสามคืนต่อจากนี้ไป
ไม่หลับไม่นอนเลยเหรอ
ไม่ตกใจเลยกันเลย เฮ้ร้อยยี่สิบนาทีก็พอแล้ว พาปล่อยทั้งวันเลย ไอ้ส่วนไปเบิกไปพวก ร้อยยี่สิบนาทีต่อจากนี้ไปพบและกับสนุกสนานกับ masterpiece ของวงการตลก มากันครบทีมแล้วครับ ตัวปูไปพบกับตัวปู ตามมาด้วยตัวชง และ ตัวตบครับ
นี่อะไรครับตัวปูตัวชงตัวตบคืออะไร
เอาเมื่อกี้ตัวปูไง
ตัวปูออกมาปูเสือ แล้วตัวชงอ่ะ
ชงกาแฟ
ชงกาแฟ และตัวตบอ่ะนี่ออกมายืนเฉยๆไม่เห็นมีอุปกรณ์อะไรเลยครับ
ใช่ครับ
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆ
มาดูใกล้ๆครับผม
นี่คือตัวตบ
ไหนครับ
ชอบอ่ะเซอร์ไพรส์
ไอ้ตัว
วันนี้ตบวันนี้ตบเซอร์ไพรส์มาก ชอบชอบ
คุณก้อง
ครับ
ผมบอกได้เลยนะครับเล่นอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ใครๆก็เล่นได้ออกมาแค่ปูเสือชงกาแฟและตบภาพใครก็ทำได้ครับ
คุณเฟสครับ
ทำไมครับ
คุณเคยดูตลกป่ะศิลปะการแสดงตลกเป็นศิลปะชั้นสูงนะครับ
ครับ
ตลกนี่คือความจริงบวกสิ่งไม่คาดคิด
อ่า
พวกผมนี่ผ่านโรงเรียนเดอะคอมเมเดี้กันมาแล้วนะฮะเป็นครูบาอาจารย์ฮะสร้างเด็กตอนนี้มีชื่อเสียง กี่กี่คน
เยอะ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 
ที่คัดมาซีซั่นยี่สิบกว่าคน
อ่า
ยี่สิบยี่สิบคนสี่สิบกว่าคนนี่ครูตี
อ่า
ครูโย่งครูจิ๊บครูนุ้ย
แล้วเล่นได้แค่นี้
คุณจะท้าพวกผมเล่นไหมล่ะ
เอาได้เลยไม่งั้นผมคงเปิดร้านเฟสมินแบบนี้ไม่ได้
โอ้ยแล้วแสดงว่าคุณมีปัญหา
ผมมีปัญหาอยู่แล้วกับพวกคุณโชว์ของพวกคุณแล้วมาหลอกเอาเงินผมเนี่ย
คุณมีปัญหาผมก็มีปัญหาเหมือนกัน
เอามีปัญหาทายมาสิครับ
พระอะไรเอ่ยนั่งยอง
ๆพระอะไรเอ่ยนั่งยองๆ
สู้เขา
พระหลวงพ่อคูณ
พระนั่ง พระอะไรไม่เข้ากุฏิ
พระธุดงค์
พระลืมกุญแจ พระอะไรไม่จำวัด
พระสวดมนต์
พระไลฟ์สด
เมื่อคืนก็ดูเมื่อคืนก็ดูอยู่นี่หว่าจำไม่ได้
ดูไลฟ์สดได้ไหม
ได้
ได้เท่ากับไม่ได้
ปลาดุกทำไมถึงมีหนวด
มันเป็นเผ่าพันธุ์ของมัน
เพราะว่าในน้ำไม่มีมิโกนขาย ปลาอะไรมีสองหัว
ปลาประหลาด
ปลาช่อนกับปลาดุกผูกติดกัน ปลาอะไรมีสามหัว
ปลาช่อนปลาดุกปลาไหลผูกติดกัน
ไม่รู้ก็ไม่เคยเห็น
เชิญฮะคนต่อไปเราพบพระพระโพ
พระอะไรสีดำพระอะไรสีดำพระราหู
พระโล
ตีเบาไป
พระอะไรน่ากลัว
พระโหดร้าย
พระพระพระผี
ไว้มาก่อนด้วย มานี่มานี่ตั้งสติตั้งสติ
เอาให้นะเอาให้นะ
สู้เขาผู้จัดการสู้เขา
ต้นข้าวครกใบปกดินตะไคร้
เฮ้ย
หมาทำไมถึงก็ต้องกระดิกหางเพราะว่าหางมันกระดิกหมาไม่ได้
เฉียบ
ปลาอะไรมีสองหัวปลาสองตัวมาติดกัน ก้อนหินส
มามามานี่เลยนี่ไอตัวตบใช่ไหมถืออุปกรณ์มาแต่ตบหัวไอตัวนี้หนักเข้าแถวเลยไอ้นี่เบามากยืนเข้าแถวเลยครูดู comedy ใช่ไหมนี่ใช่ไหมมาถามมั่งนะงั้นถามมั่ง
จะเล่นเหรอ
จะเล่นสินะ ปลาอะไรคนไม่ชอบ
ต้องขออภัยด้วยหมดเวลาแก่การแสดงของเราแล้วเราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยคุณก้อง มันหมดเวลาได้ยังไงผมยังไม่ได้ตีเลยผมยังไม่ได้ทายเลย
คุณมันหมดเวลาแล้วเ, เวลาของผมนี่นะฮะไปงานอีเวนต์ไหนผมก็จะเล่นกันเป็นระบบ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 แบบนี้เกินเวลาก็ไม่ได้คุณก็จ่ายค่าตัวเท่าเดิมไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เราเล่นกันคม
เอออุ้ยลูกค้า
ใช่
อุ้ยลูกค้ามา
สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับอันนี้ตลกคณะอะไรครับเนี่ย
โย่งก้องโค้งเก่า
นี่ติดตามมาดูตลกถึงนี่เลยแสดงว่าคุณลูกค้าเขาชอบตลกอย่างพวกเรา
คือผมจะบอกว่าตลกอย่ามายืนเกะกะผมจะมาซื้อยาสีฟันครับ
ลูกค้าหยอกครับดูสิลูกค้าใส่เสื้อกางเกงไม่เข้ากันเลย
ไม่หยอกครับตลกคณะพวกคุณนะครับ
แล้วมีทองออกมาอีก
ผมดูพวกคุณอยู่ตั้งนานแล้วเล่นก็ไม่ขำอำก็ไม่คมครับ
โอ้
ทั้งหมดนะครับ
อะไรใครครับ
ครับผม
ไปได้ยังไงมาเนี่ย
นั่งนึกเมื่อกี้ครับผม
เล่นไม่ขำอำก็ไม่คม
เล่นกันยังไงผมจะซื้อยาสีฟันครับ
ออกมาคนเดียว สะเทือนทั้งคณะเลย หมดอนาคตพวกเลยอ่ะ
ทำแรง เดี๋ยวเลือกซื้อยาสีฟันก่อนนะครับผมขอบคุณมากคุณ
ดูแลลูกค้า
ตายแล้วตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย นี่นี่นี่เจ๊ชุดเจ๊กับเพลงเนี่ยมันเข้ากันตรงไหนเนี่ย
เอาแล้วชุดนี้ใครใส่
ก็เจ๊ใส่ไง
งั้นแกก็ไม่ต้อง
โอ้โหพูดงี้
ลุงคนนั้นก็ชื่ออะไร
เฮ้ย อำหยอกหยอก
โกรธแล้วอย่าทำเขาโกรธสิ
อารมณ์เสียนะกี่ป่องนั่นแหละลุง
กี่จานแล้วลุง ป่องป่องไหนอะ
เดี๋ยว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 
ใครอะ
จบจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะจบ